สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังงานบวกให้กับทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนเรามาพร้อมกับแรนดอมที่ให้ความสุขกับทุกคนอีกแล้ว ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามผู้ใหม่และผู้เก่านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เราจะบอกว่ามีปุ่ม Super Thanks มาด้วยนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ศึกษาว่าคืออะไรแต่เกาแล้ว เอ่อเป็นขอบคุณหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะนะคะ อ่าอันนี้นะคะแรนดอมของเราก็คือนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะอ่าแรนดอมของเราก็คือไขความลับนะคะ จากนะคะพระคลังสมบัตินะคะ ไขความลับจากพระคลังสมบัติที่คุณจะต้องรู้นะคะ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ทำไมเราถึงต้องทำนะคะ เพราะว่ามีอะไรบางอย่างบอกว่าให้เราต้องทำนะคะ พระคลังสมบัตินะคะ ท่านเดี๋ยวเราจะลงรูปท่านไว้ให้นะคะ ก่อนอื่นเราขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ช่วยมาเปิดไพ่ในทางที่ดีด้วย รวมทั้งพระคลังสมบัติด้วยนะคะโอเคค่ะ ดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะนะคะไพ่ทุกไพ่ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะอ๋อ Super Thanks ก็คือขอบคุณนะคะ เราไปเปิดดูมานะคะ ขอบคุณแล้วแบบว่า แล้วแต่นะคะ ทุกคนไม่นั่นนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราเราต้องไปศึกษาเพิ่มก่อนว่าคืออะไรนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตดูตัวตนคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ นอนหลับฝัน อุ้ย ความสุขความสมหวังเก้าถ้วยนะคะ การเงินสิ่งที่จับต้องไม่ได้อยู่ต่อหน้าแต่จับต้องไม่ได้เลย เป็นเงินของคุณเอง คือพระคลังสมบัติท่านอยากเปิดเผยให้คุณได้รับรู้ ไขความลับของพระคลังสมบัติที่คุณจะต้องรู้ ความลับของพระคลังสมบัตินะคะ ที่ต้องการเปิดเผยให้คุณได้รู้คือเรื่องใดก่อนเลยคะ แฮงแมน ท่านรอคุณอยู่ แฮงแมน หรือคุณรอคอยอยู่ ท่านรอคุณให้ไป ให้ไปหาท่านนะคะ น่าจะรู้นะว่าพระคลังสมบัติอยู่ที่ไหน น่าจะที่รักทั้งหลายนะคะ พระคลังสมบัติอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ ไม่เป็นต้องศาลหลักเมืองก็ได้ค่ะ แล้วก็คีส King of Pentacles ดึกแล้วทุกคนเราพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ทุกคนราชินีถือเหรียญ ท่านรอให้คุณมารับนะคะ โชคลาภเงินทองจากท่านนะคะ ราชินีถือเหรียญความมั่นคงนะคะ สิ่งที่ท่านท่านต้องการเปิดเผยให้คุณต้องทราบคือ คุณจะมีทรัพย์สินมากมาย วี สาธุ คุณเห็นอะไรนี่ไหมคะ นี่คือศาลหลักเมืองนะคะ คุณเห็นแสงสว่างอยู่ข้างในนี้ไหมคะ บางท่านยังไม่ได้ไปขอใช่ไหม ยังไม่ได้ไปไหว้ท่านใช่ไหมคะ แต่ก็ร้องขอสิ่งที่อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่ไม่เคยไม่ไปขอท่าน บางคนฝากให้คนอื่นไปด้วยซ้ำ ไปแทน มันฝากมันก็ใช้ระยะเวลา เหมือนเราฝากเพื่อนซื้อของอ่ะทุกคน กว่าเพื่อนจะกลับเข้ามาหาเรา โอ้โห เป็นกี่ชั่วโมงคะ นั่นแหละค่ะ ให้นึกถึงตอนที่เรา อ่ะ เราสั่งอาหารจากไรเดอร์ใช่ไหม กว่าเขาจะมาหาเราอย่างเงี้ย ทุกคนคิดดูดิ ใช่ไหมนะคะ คิดแบบนั้นนะคะ ท่านรอคุณอยู่นะนะคะ ท่านรอคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ย ท่านรอคุณอยู่ ท่านรอให้คุณไปหา เพราะว่าคุณรู้สึกทำอะไรก็ติดขัดมืดฟ้ามัวดินเหมือนอยู่ในหุบเหวที่มองไม่เห็นหนทาง โดนปิดตา แต่ไม่ได้ปิดหูนะ ปิดตานะคะ คำทางไปมันอยู่ในหุบเหว ท่านรอให้คุณไปไหว้ท่านนะ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะคะ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะคะ ให้คุณนะคะ ไปปิดที่หัวใจท่านนะนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสุขไปปิดที่ดอกบัวที่ท่านถือ ถ้าคุณอยากได้รับข่าวดีให้ไปปิดที่จมูก ถ้าคุณอยากได้รับข่าวดีวาจาค้าขายให้ไปปิดที่ปากท่านนะคะ พระโอษฐ์ท่าน เด็กถือ เด็กถือ ถือถ้วย Page of Cup โอ้โห คุณจะได้รับสิ่งที่ไม่คาดฝันเลย ความรัก ความดีๆ ท่านมอบในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานะคะ ทุกคนดูนี่นะคะ ทรัพย์สมบัติเหนือมหาศาลเลย ท่านรอคุณอยู่นะคะ นะคะ บางที่ศาลหลักเมืองถ้าใครแบบว่าไปไม่ได้ให้พรุ่งนี้เป็นวันพระใช่ไหมทุกคน คุณก็ใส่บาตรระลึกถึงท่านนะนะคะ แค่นั้นเองขอท่าน แล้วก็เอามือแตะที่ดินนะคะ ส่งถึงพระแม่ธรณีก็ได้ เรามาดูตัวตนของทุกคนด้านหลังนะคะว่าคืออะไร ตอนนี้คุณกำลัง balance เรื่องรายรับรายจ่ายอยู่ ให้มันคล่องตัวนะคะ ให้มันแบบว่าใกล้สิ้นเดือนบางคนก็แบบพยายาม balance อยู่นะคะ นะคะ บางคนนะ บางท่านนะ นะคะ ให้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ Judgment หุย มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วไงต่อคะ นี่คือความลับนะคะ ท่าน ท่านรอคุณอยู่ รอให้คุณไปขอจากท่าน ทำนะคะ ถ้าคุณฝากคนอื่นไปขอ คุณก็ต้องเรียงลำดับอะ ท่านยังไม่เห็นหน้าคุณเลยอะ <laughs> ใช่ไหมคะ นะคะ ท่านเลือกไม่ถูกหรอกค่ะนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ เหตุผลที่ทำไมคุณจะต้องรู้ความลับนี้นะคะ เพราะว่า King of Swords เพราะว่าคุณเหตุผลที่ทำไมคุณต้องรู้ เพราะคุณสู้มาทุกอย่างแล้ว คุณสู้จนได้รับชัยชนะแล้วนะคะ เป็นราชาถือดาบ คุณเป็นคนฉลาดบางคนเป็นถึง ซี อี โอ แล้วนะนะคะ แต่บางทีก็หาหนทางไม่ออกว่า เอ้ย เราจะเดินหน้ายังไง เรามาถึงแบบจุดสูงสุดแล้วจะบางทีมันเกิดขัดสนเรื่องเงินทองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Chariot เพราะคุณจะต้องเดินไปหาเป้าหมายของคุณ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่เป็นราชาถือดาบ ราชาที่ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือคือเหตุผลความลับที่คุณจะต้องรู้ เพราะคุณมีจุดมุ่งหมายของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณจะได้เจอท่านมอบความรักให้คุณแล้วเจอบางคนไปขอความรักได้เลยนะคะ คุณจะเจอรักดีๆ สิ่งใหม่ๆกำลังมาหาคุณ ยิ่งคุณไปรีบขอมันใกล้สิ้นเดือนธันวาคมแล้วนะคะทุกคน เราบอกได้แค่นี้นะ นี่คือเราบอกได้แค่นี้แหละนะคะว่าคุณอยากได้อะไรแต่คุณไม่ไปขอ ไม่ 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 อะไรทำอะไรเลยแต่ร้องขออ้อนวอนนะคะ ความรักดีๆก็จะเข้ามานะจ๊ะนะคะ หกถ้วยแล้วไงคะ นี่คือเหตุผลที่คุณจะต้อง เฮ้ย ราชาถือถ้วย เพราะคุณจะได้เป็น ซี อี โอ ที่มีความเก่งความฉลาด นี่เหตุผลที่คุณจะต้องรู้ว่าทำไมคุณจะต้องไปไหว้นะคะ พระคลังสมบัติ เพราะคุณจะต้องไปไหว้รับเอาความรู้สติปัญญาที่บางทีคุณมีสติปัญญาก็จริง แต่บางทีมันมืดมนหนทางไปขอกับท่านให้เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภ คลังสมบัติที่คุณขัดสนอยู่นะคะ ไปเลยท่านรอคุณอยู่นะคะ ท่านรอคุณอยู่นะนะคะ เหตุผลที่ทำไมนะคะ คุณต้องรู้ เพราะอนาคตคุณคือนะคะ คนที่ เป็น เจ้าของบริษัทกิจการใหญ่นะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่ไป คุณก็จะต้องขาดแคลนเหน็บหนาวแบบนี้ตลอดไป ไปปิดทองถ้าอยากได้อะไร ให้ไปจ้องหน้าท่าน แล้ว ใจต้องนิ่ง นิ่งเลยนะ ใจนิ่งเลย จ้องหน้าท่าน แล้วก็มองที่ทอง แล้วไปปิดที่ ถ้าอยากได้ ปิดที่หน้าอกได้หนึ่งครั้ง อยากได้เงินเท่าไหร่ อธิษฐานใจนิ่ง ปิดที่หู มีได้รับข่าวดี ปิดที่ปากนะคะ วาจาดีนะคะ ขายของร่ำรวยนะคะ นั่นแหละ ปิดที่เท้าฐานมั่นคงนะคะ ปิดที่ท้องอิ่มหนำสมบูรณ์ชีวิตมากล้นเหลือเฟือนะคะ สามไม้เท้า หนทางแห่งความสุข เห็นไหมคุณจะได้เปิด ท่านจะเปิดเมื่อคุณไปขอแล้วท่านจะเปิดหนทางแห่งความสุข หนทางแห่งความก้าวหน้า หนทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองของคุณ ดูหนทางดิคะ ท่านจะเปิดออกให้คุณจากที่คุณเดินไม่เห็นทาง คุณไปขอแล้วคุณจะได้แน่นอน หนทางของท่านจะเปิดหนทางให้คุณ เปิดขุมทรัพย์ให้คุณเลยนะคะ แค่คุณเดินไปหาท่าน ไปไหว้ท่านสักครั้งหนึ่ง ตราบใดที่คุณมีลมหายใจ อ่ะ เราพูดแค่นี้แหละ เราพูดได้แค่นี้นะคะ คุณต้อง ไม่งั้นคุณก็จะเจอแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ สเตน คุณน่ะเป็นคนเข้มแข็ง คุณน่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ดูคุณยืนอยู่ข้างๆหมีสิคะนะคะ คุณไม่กลัวหมีเลยนะคะ คน คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง สู้ได้ทุกอย่าง แม้ความเหน็บหนาว ความยากลำบากอยู่หุบเหวคนเดียว ไม่กล้าบอกใคร หนาวเหน็บขนาดไหนก็ไม่กล้าบอกใคร เพราะคุณไม่มีทางออกจริงๆ แต่ทางออกทางนี้แหละ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เชื่อเรานะคะ แต่ถ้าใคร อ่า ที่ ที่ต่างจังหวัดก็มีนะคะ หรือระลึกถึงท่านนะ เอารูปท่านขึ้นหน้าจอโปรไฟล์มือถือนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้ทรัพย์สมบัติ คุณจะผลิตแปด แปดเหรียญนะคะ เฉกเช่นนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะได้เงินเหมือนคุณผลิตเหรียญเอง เห็นไหม เนี่ย เหรียญทั้งนั้นเลย แปดเหรียญนะคะ ผลิตเหรียญเองนะคะ เป็นเจ้าของธนาคารเลยนะคะ งานเงินมีเข้ามานะคะ มีความสุข ได้พักผ่อนเห็นเงินแล้วมีความสุขนะคะ เป็นคนที่ผลิตเงินเองเลยนะคะ The Moon นะคะ มีบางสิ่งคุณยังกังวล บางคนยังกังวล มีความกังวลอยู่อย่ากังวลนะคะ นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เมฆหมอก เดี๋ยวท้องฟ้าก็สดใสเหมือนเดิมนะคะ คุณจะได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ สองไม้เท้านะคะ ชีวิตใหม่ของคุณเริ่มแล้วนะคะ Two of Wands สองไม้เท้านะคะ ชีวิตคุณจะมีความมั่นคง แม้คุณจะอยู่ในความมืด เหน็บหนาว สองไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้ไม่เคยตั้งแต่เปิดแรนดอมมา ไพ่กองนี้นะคะ คลิปนี้นะ สองไม้เท้าไม่เคยออกเลยทุกคนนะคะ สองไม้เท้าไม่เคยออกเลย คุณดูดิ แสงสว่างในปลายอุโมงค์ เนี่ยค่ะ แสงสว่าง ดูดิ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หุ่นไล่กายังเพิ่มแสงสว่างให้คุณแม้ยามค่ำคืน มันมีทางออกเสมอ คุณดูนะคะ โอ้โห ชีวิตคุณพลิกผันมาก คุณดู มันน่าอัศจรรย์ สองดะ สองไม้เท้าไม่เคยออกเลย ตั้งแต่เราเปิดไพ่ สีไพ่ไพ่คลิปนี้นะคะไพ่สีนี้นะ ไพ่กองนี้เลยเนี่ยไพ่สำรับนี้ไม่ใช่กองไพ่สำรับนี้ไม่เคยออกสองไม้เท้าเลยนี่ครึ่งครั้งแรก และเราก็เพิ่งเห็นครั้งแรกด้วยนะคะ คุณดูดิคะนะคะท่านได้ปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายมนต์ดำออกจากตัวคุณแล้ว นะคะท่านได้ปลดปล่อยเมื่อไหร่ที่คุณไปขอท่านท่านจะปลดปล่อย พลังอำนาจของท่านท่านจะปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายออกจากคุณนะคะพอว่าแต่คุณต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองแต่ทองอ่ะทองคำเปลวคุณไปติดที่ตัวท่านนะคะแล้วแสงสว่างจะเจิดจรัสในตัวคุณมันช่างน่าอัศจรรย์มากเลยทุกคนนะคะนี่คือเหตุผลที่คุณจะต้องรู้นะคะการกระทำก็คือคุณต้องนะคะแล้วคุณเขาจะมีทุกอย่างให้คุณเลยค่ะแล้วอย่าลืมนะคะซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันขวดละยี่สิบบาทหรือเท่าไหร่ก็ได้ซื้อไปเองก็ยิ่งดีนะคะแล้วก็ไปหยอดน้ำมันตะเกียงนะคะนะคะเราเวลาเราไปนะเราจะซื้อน้ำมันไปเองนะคะทุกคนนะคะมันคือมันจะไม่ใช่น้ำมันเวียนกับคนอื่นนะคะมันจะเป็นน้ำมันของเราเองอะค่ะทุกคนนี่คือใจที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะ ห้านะคะอุปสรรคปัญหาของคุณนะคะคุณผิดหวังเสียใจห้าถ้วยนี่คืออุปสรรคปัญหาของคุณห้าถ้วยนะคะคุณอยากเจอแสงสว่างเห็นแสงสว่างไหมคะ คุณรู้สึกเสียดายมัน ที่ผ่านมาคุณยังไม่ลืมความหลังครั้งเก่านะคะคุณยังมองถึงอดีตอยู่จมปักอยู่กับอดีตเศร้าสร้อยไม่ตัดไม่ขาด เขาเรียกว่ายังตัดกิเลสนะคะยังตัดกิเลสเก่าๆยังไม่ขาดยังอาลัยอาวรณ์กับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะทุกคนแล้วไงต่อคะนะคะนี่คืออุปสรรคและปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะที่คุณตัดไม่ขาดนะคะ อ่ะนะคะนี่คืออุปสรรคปัญหานะคะปัญหาของคุณคุณต้องกำจัดให้ออกเสียข้อเสียของคุณนะคะ แล้วนะคะก้าวไม้เท้านะคะดูก้าวไม้เท้านะคะมีคนจะแทงข้างหลังมีคนแบบว่าบางคนมีคนแอบนะคะแอบไม่ชอบคุณแหละแอบแทงข้างหลังคุณนะคะดูดิคะก้าวไม้เท้านะคะบางบางทีคุณก็มองหาหนทางหางานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะอยู่นะคะอันนี้นะคะมองหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากอุปสรรคครั้งนี้นะคะเพราะคุณเหนื่อยเหลือเกินนะคะบางบางทีก็แบบว่าคุณแบบเออแบบ หาหนทางมองหาหน <laughs> แล้วคุณจะเจอ คุณมองหาหนทาง แล้วคุณจะเจอหนทาง ท่านรอคุณอยู่ พระคลังสมบัติ King of Pentacles ท่านคุณหาหนทางที่จะได้ทรัพย์ได้โชค ท่านรอให้คุณไปเอานะคะ นี่คือพระ King of Pentacles ทุกคน ท่านรอให้คุณไปเอานะคะ นี่ไง ท่านรอให้คุณไปรับ รับจากท่านทุกคนนะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วไงต่อคะ อุ๊ย ทุกคน ชีวิตช่างอัศจรรย์เหลือเกิน สาม โอ้โห พลังงาน คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือพลังงาน สนามแม่เหล็กแห่งการดึงดูด คุณดูสามเหรียญนะคะ สามเหรียญที่ยิ่งใหญ่ สามเหรียญที่หล่นมาจากฟากฟ้านะคะ นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ คุณไปร้องขอ แต่คุณร้องขอไม่ถูกที่นั่นเองนะคะ บางคนอยากถูกลอตเตอรี่ สิบล้าน แต่คุณซื้อแค่หวยใต้ดิน สามสิบบาทจะถูกได้ไงคะนะคะ ตัวตนของคุณก็คืออะไรคะ ตัวตนของคุณนะคะ ณ เวลานี้ชอกช้ำเหลือเกิน ณ เวลานี้ชอกช้ำเหลือเกิน หมุนเงินแทบไม่ทันแล้วแม่หมอนะคะ อกหัก โอ้โห สุดยอดนะคะ แต่ต่อไปนี้คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ นะคะ เวลาถวายน้ำมันซื้อน้ำมันไปเองนะ น้ำมันพืชนะคะ แล้วมัน มันไม่ใช่น้ำมันเวียนไงคะนะคะ สำหรับเรานะ เราซื้อไปเองนะคะ เรา นี่คือเคสของเรานะ เราซื้อไปเองนะคะ ปิดที่ปากวาจาดี ปิดที่หน้าอกขอได้หนึ่งอย่าง ให้สำเร็จภายในเร็ววันนี้นะคะ ปิดที่หูจะได้รับข่าวดี ปิดที่ท้องจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปิดที่มือค้าขายร่ำรวยขามั่นคงนะคะ สะดือตรงนี้อิ่มหนำสำราญชีวิตเพิ่มพูน นี่คือสิ่งดีๆนะคะ ไพ่ร้ายของคุณถามว่าคุณเจอไหม คุณไม่เจอได้ไงล่ะ ไม่ยอมตัดของเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็ไพ่ร้ายขออนุญาตนะคะ นี่ตัวตนของคุณเจ็บหนักนะคะ ขาดแคลนนะคะ แทบจะไม่มีหาทางออกไม่เจอ เห็นไหมคะ อยู่ในหุบเหว อยู่ในหุบเหวยังไม่พอ ยังแบบโอ้โห เหวที่เหวลึกด้วยนะคะ นะคะ ท่านบอกว่านะคะ นี่คือไพ่ร้ายของคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ กังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ แต่คุณนะคะ ท่านรอ ท่านรอให้คุณไปหานะคะ ท่านรอให้คุณไปหาท่านอยู่นะ ชีวิตคุณเมื่อคุณนะคะ ได้แก้ไขตัวเอง อยู่กับตัวเองให้เป็น หรืออยู่กับตัวเองให้เป็นสงบนิ่ง และที่สำคัญ ราชาและราชินีถือเหรี ด นี่ค่ะนะคะ คุณจะเก่ง คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ท่านรอให้คุณไปหา นี่คือนะคะ นี่คือศาลหลักเมืองของแต่ละจังหวัดนะคะ ชาลีออตเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ คุณต้องการหลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณเป็นคนเก่งนะคะ สามไม้เท้าการงานจะเพิ่มพูนขึ้นมานะคะ เงินก็จะเข้ามานะคะ เพราะคุณเป็นราชาถือดาบ ความรักดีๆก็จะเข้ามานะคะ โอ้โห ราชา ออกราชาทุกราชาหรือเปล่า เนี่ย ไพ่ใบนี้เราไม่เคยเห็นเลย คุณดูดิ เวทมนต์ที่บางคนมีมนต์ดำอยู่อะ คุณจะถูกปลดปล่อย คุณดูดิ เหมือนมีแม่มดมาปลดปล่อย ปลดปล่อย เนี่ย คุณหลายๆคนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เขาพยายามนะคะ เนี่ยท่านพยายามปลดปล่อยคุณให้หลุดพ้น สองไม้เท้าเห็นไหม โห มันเหมือนมนตาอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนนะคะ เนี่ย โห ดีมากเลยทุกคน เราไม่เคยเห็นเลยนะ เนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ เราไม่เคยเห็นไพ่ใบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เปิดมานะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณไปเถอะ มันไม่เสียหลายนะคะ ถ้าไปไม่ได้นะคะ ให้ระลึกถึงท่านพรุ่งนี้ใส่บาตรแล้วนะคะ ระลึกถึงท่าน สิ่งดีงามเงิน เงินมาเลยค่ะ แปดเหรียญนะคะ เงินลอยมาจากท้องฟ้าให้คุณนะคะ เนี่ยเงินลอยมาสิ่งที่คุณปรารถนา ฟ้าหลังฝน เมฆครึ้มขนาดไหน เงินก็เข้ามาหาคุณ ให้คุณไปไหว้ซะ แล้วสิ่งดีๆจะนำพามาให้คุณ บอกว่าให้เกิดขึ้นเร็ววันนี้ ไม่เกินเท่าไหร่ เร็ววันนี้นะ เร็ววันนี้ ยิ่งคุณถวายน้ำมันนะ แสงสว่าง เนี่ย เขาต้องการให้คุณถวายน้ำมัน เรารู้เลยว่า เนี่ย นี่คือหุ่นไล่กานะ มันเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งเลยนะเนี่ย บางสิ่งบางอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะนะคะ ดูดิ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังปลดปล่อยคนที่ถูกมัดอยู่ คุณดูดิ แก้ไขพันธนาการให้เขาอยู่นะคะ หุย เกิดมาเพิ่ง ไม่เคยเห็นจริงๆทุกคน กับไพ่เนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณคือคุณจะมีความสุขเป็นราชาและราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วเป็นเจ้าของ ซี อี โอ เป็นผู้ชาญฉลาดราชาผู้ชาญฉลาด ผู้เก่งในด้านการบริหารจัดการ ผู้เก่งในด้านมีอำนาจบังคับคนอยู่ทุกคนเกรงใจนะคะ นะคะ แล้วคุณความรักดีๆจะเข้ามาเราบอกแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ทุกอย่างดีหมดเลยทุกคน แต่เราอยากให้คุณดูสองอันนี้ อันนี้คือปริศนา ถ้าใครใครไขความลับนี้ได้นะ ช่วยเม้นบอกได้นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง แต่ที่แน่ๆ ไปเถอะค่ะนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่สิ่งที่เราอยากบอกกับคุณนะคะ โอเค ค่ำคืนนี้นะคะ แค่ราชากับราชินีมาคู่กัน คุณก็อู้ฟู่ร่ำรวยจน แล้วราชาเนี้ยแห่งสติปัญญาก็มา แห่งความกล้าหาญก็มา แค่นี้นะคะ คุณก็รู้แล้วว่าคุณจะได้รับทุกอย่างในโลกในจักรวาลเป็นของคุณแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ วันนี้แม่หมอค่ำคืนนี้ แม่หมอก็ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ทุกคนรวยรวยรวยนะคะ ไม่มีคำว่าไม่ค่ะ มีแต่คำว่ารวยมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ รักทุกคนค่ะ